คุณผู้ชมคะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับวิธีนะคะในการดูแลตัวเองทั้งสุขภาพนะคะ แล้วก็ความงามค่ะ และวันนี้นะคะแคนดี้ก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคอลลาเจนนะคะ ขอต้อนรับคุณจุลาวันสิงห์เสงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณนุ่นนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ในปัจจุบันนี้ค่ะถ้าเกิดเรานะคะจะดูแลในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความงามแคนดี้เชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเคยได้ยินคำนี้ก็คือคอลลาเจน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะแต่ว่าแท้จริงแล้วอะค่ะ นอกเหนือจากคำโฆษณานะคะที่เราเคยเห็นตามสื่อโทรทัศน์หรือว่าตามนิตยสารต่างๆ
ค่ะ
คอลลาเจนคืออะไรคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คอลลาเจนเนี่ยง่ายๆเลยก็คือมันเป็นคือโปรตีนนั่นแหละค่ะที่ร่างกายเราเนี่ยต้องการอยู่แล้ว ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยต้องการโปรตีนนะคะ
อืม
ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยนะคะมีโปรตีนอยู่แล้วประมาณ 70-80%แต่ว่าถ้าเกิดเราเคยได้ยินว่าเอ๊ะคอลลาเจนเนี่ยมันมีประโยชน์มากมาย
อืม
จริงๆมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดว่ามันจะเป็นในช่วยในเรื่องของผิวซะอีกนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่ร่างกายเราต้องการแต่ปัจจุบันนี้เราต้องถามตัวเองว่าเรากินโปรตีนเพียงพอหรือยัง
อื
ใช่
มค่ะ
ทุกวันนี้เราทานอาหารก็ไม่ครบ5หมู่กันอยู่แล้ว
ค่ะ โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยไม่อยากจะบริโภคเนื้อสัตว์เพราะว่ากลัวในเรื่องของไขมันหรือว่าอ้วนหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่
แล้วดังนั้นคือในเรื่องของคอลลาเจนเราจะไม่ได้รับจากสารอาหารอย่างงี้เราสามารถเติมเต็มในส่วนของคอลลาเจนยังไงได้บ้างคะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะคอลลาเจนที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือว่าจะอยู่ในจำพวกของพวกสัตว์แล้วก็พืชนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆจะให้ดีเนี่ยถ้าเกิดสัตว์ก็จะเป็นเช่นเนื้อหมูอบแห้งต้องอบแห้งด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทานโปรตีนให้เรียกว่าให้ครบกับสิ่งที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยเราจะต้องกินเนื้อหมูกินพืชมากแค่ไหนคือต้องกินมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เลยที่เห็นกันว่าเดี๋ยวนี้จะมีคอลลาเจนมาในรูปแบบต่างๆนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินให้เพียงพอกับร่างกายเรามันก็จะโอเค
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาทำการวิจัยมาว่านะคะคือร่างกายของเราเนี่ยสามารถรับคอลลาเจนได้ถึงวันละ10กรัมค่ะ
10 กรัมต่อวันค่ะ
ถูกต้องแต่ทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือเรายังทานปริมาณของคอลลาเจนเนี่ยต่ำกว่า4กรัมด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเยื่อของคอลลาเจนเนี่ยมันจะอยู่ในผิวหนังชั้นที่2ก็คือผิวหนังชั้นที่เป็นหนังแท้
ค่ะ
จะมีเส้นใยคอลลาเจนอยู่นะคะ
อืม
บวกกับอีลาสติน เมื่อเราอายุมากขึ้นพอ 20 ปีขึ้นไปเนี่ยรู้ไหมคะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะผลิตน้อยลงปีละ 1.5%
อื
อ่านี่
สังเกตว่าแบบถ้าเป็นเด็กเนี่ยแก้มจะตึง
ถูกต้องถูกต้องเราจะได้เห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีอายุมากขึ้นเอาจริงๆพอ
อ๋อ
20 ปั๊บเนี่ยแผล
ค่ะ
นะคะที่เกิดจากสิวหรือว่ามีดบาดอะไรก็ตามเราจะสังเกตได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเป็นแป๊บเดียวหายละ
อืม ค่ะ อืม
ถูกต้องไหมคะแผลเจ็บป่วยวิ่งหกล้มแป๊บเดียวหายเอ๊ะแต่ทำไมพอเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยทำไมถึงเอ๊ะเวลาเรามีสิวเรากดไปเนี่ยรอยแดงเนี่ยเป็นอาทิตย์นะคะบางท่านเนี่ย2อาทิตย์ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมมันถึงไม่หาย
เพราะสาเหตุนี้ก็คือเกิดจากร่างกายผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงลดลงนั่นเอง
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะตามอายุนั่นเอง
ค่ะอย่างนี้ถ้าเกิด40ขึ้นไปนี่
เราจึงต้องบวกดูก็คืออย่างที่นุ่นบอกเมื่อกี้ว่าคอลลาเจนจะผลิตน้อยลงก็คือเมื่อเราอายุ
โอ้โฮ ค่ะ
20 ก็คือ 1.5% ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมกำลังชมรายการอยู่ต้องลองดูตัวเองว่าเฮ้ยเราอายุเท่าไหร่แล้วถ้าเราอายุประมาณ
ค่ะ
40-50 แน่นอนแหละคุณจะต้องรีบเรียกว่าเปลี่ยนปฏิบัติการใหม่กับร่างกายก็คือว่า ทานอาหารให้มีประโยชน์ก็คือครบ5หมู่แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนจะทำงานดีเลยก็คือถ้าเกิดเวลาทานเนี่ย1ถ้าเป็นคอลลาเจน pure เนี่ยมันดีตรงไหน
ค่ะ
นะคะคอลลาเจน pure ก็คือว่า1ละร่างกายได้รับเต็มๆนะคะเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราคิดแล้วคุณนุ่นเราจะต้องทานคอลลาเจน pure เนี่ยไอ้10กรัมมันประมาณไหนคิดไม่ออกอะไรเงี้ย
ค่ะกะไม่ออกเพราะว่าเราไม่ทราบว่า10กรัมนี่คืออยู่ตรงไหน
กะไม่ออก ก็จะประมาณช้อนกลางที่เรากินข้าวแต่ว่าพูนๆนิดนึง
แต่ช้อนเดียวต่อวัน
ช้อนใช่ให้มันพูนๆนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าช้อนกลางปกติที่เราตักกันธรรมดานี่ก็ประมาณ4กรัม
ค่ะ อ
4 กืรัมใช่เพราะฉะนั้นก็คือว่า1ปัจจัยเลยที่ทำให้คอลลาเจนเนี่ย
ม
ผลิตน้อยลงก็คือ1เรื่องของอายุนะคะ
ค่ะ
และเรื่องแสงแดดนั่นเอง
อืม
แสงแดดเนี่ยคุณผู้หญิงต้องบอกไว้เลยว่าเราเนี่ยนะต้องหลบแสงแดดให้ดีๆประมาณ10 โมงเช้า
ค่ะ
10 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะคะ4 โมงเย็นนี่อันตรายมากๆที่จะเกิดจากเรื่องของฝ้าแล้วก็กระ
อืม ค่ะ 4 โมงเย็นเนี่ยเหรอคะอ๋อจริงๆคือเข้าใจผิดมาตลอดว่าแดดตอนเที่ยงเนี่ยแบบว่าดูอันตรายที่สุดสำหรับผิวหนังแต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง อือหือ คือจะบอกว่าตั้งแต่10 โมงเช้าเลยที่คุณไม่พยายามที่ต้องหลบนะคะ4
ค่ะ
โมงเย็นปุ๊บเนี่ยคุณพยายามแบบว่าอย่าไปเอาเรื่องของโหนกแก้มอย่างเงี้ยมันจะไวต่อแสงมากๆถ้าเกิดเราเห็นว่ากระเนี่ยมันจะขึ้นง่ายมากนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ อืม
คนชอบเข้าใจว่าเนี่ยเราต้องมาปฏิบัติการหน้าเราให้เด้งตอนเมื่ออายุตอนปลายๆ
อาแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรารู้ตัวเร็วไหวตัวทันเนี่ย 20ก็ควรจะดูแลตัวเอง
จริงๆไม่ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง คุณควรจะทำให้ส่วนของใบหน้าคุณเนี่ยไบรท์แล้วก็สมบูรณ์ตั้งแต่ 20 นี้คุณต้องเริ่มทานคอลลาเจนแล้ว
ค่ะ
นะคะซึ่งเพราะว่า1พอ 20 คนเราได้ว่าเรียนแล้วก็ทำงานเชื่อมต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเครียดการคิดมากอันบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
ต้องแสดงสีหน้าทางแววตาหมายความว่าเราหัวเราะเรายิ้มทุกอย่างเราเครียดเราออกทางสีหน้าเพราะฉะนั้นริ้วรอยจะเกิดขึ้นแน่นอน
อืม ค่ะ อืม อ๋อเพราะเหมือนกล้ามเนื้อบริเวณหน้าเนี่ย
ถูกต้อง
คือคนบางคนอาจจะเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วนะคะไม่ใช่กล้ามเนื้อจะมีเฉพาะแขนขานะคะหน้าของเราก็มีกล้ามเนื้อเหมือนกันอืม
ใช่ และที่สำคัญนะคะคือจะบอกได้เลยว่าคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะผิวเท่านั้นไม่ใช่ว่าแค่ว่าถ้าเกิดทานแล้วเนี่ย
ทาแล้วผิวสวย
ผิวสวยคือแน่นอนคอลลาเจนทานแล้วผิวสวยแน่ๆนะคะแล้วก็หนึ่งเรื่องริ้วรอยนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่สำคัญมากของคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะบ่งบอกไปเลยว่าสำคัญมากทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของเรื่องกระดูกค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าการทำงานของคอลลาเจนจริงๆคอลลาเจนมีทั่วร่างกายนะคะและอีกอย่างหนึงคือกระดูกคือคนสำหรับที่เป็นพวก
อืม ค่ะ
ปวดเข่าปวดข้อกระดูกเปราะง่ายนะคะ
อืม ก็เกี่ยวกับคอลลาเจนในร่างกายขาดด้วยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในเรื่องของผิวพรรณเนี่ย ถ้าเกิดเวลาทานคอลลาเจน ถ้าจะให้ดี 100%คุณต้องทานคู่กับผลไม้ที่มีวิตามินซีมากนะคะ หรือทานวิตามินซีไปด้วย
อืม
การทำงานตรงนี้ก็จะครบ 100%นะคะ แต่ว่าในเรื่องของกระดูกตรงนี้เนี่ยช่วยด้วยแต่เดี๋ยวนี้คนจะไม่ค่อยได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องกระดูกก็จะทานแต่แคลเซียม
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไปพบคุณหมอ
อืม
เวลาเราปวดกระดูกเราไปพบคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอก็จะให้แต่แคลเซียม แต่จริงๆแล้วในร่างกายระบบเราเนี่ยค่ะ คือข้อต่ออย่างเข่าเนี่ยมันจะเป็นกระดูกล็อกกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเวลากระดูกล็อกกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาคนมีอายุมาก เวลาเดินเนี่ยจะรู้สึกปวด
หรือว่าย่อไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ลุกทีโอ้โหแบบลุกทีโอ๊ยโอ๊ยขึ้นบันไดแบบ ต้องหลายขั้นอย่างเงี้ยไม่เริ่มไม่ไหว
เหมือน จริงๆแล้วเหมือนเกี่ยวกับคอลลาเจนเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของความยืดหยุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นได้ว่าคนที่มีอายุเยอะๆเนี่ยค่ะเวลาเดินเนี่ยมันจะปวดเข่าปวดข้อหรือว่าคนที่มีกระดูกที่เปราะอย่างเงี้ยค่ะเช่นอย่างเวลาเราลุกเนี่ยเราก็จะปวดเดินก็จะปวดบางท่านเนี่ยปวดถึงกับไปทำงานไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ากระดูกของเราเนี่ยก็คือจะมีข้อต่อของกระดูกยิ่งเข่ามันจะเป็นข้อต่ออย่างนี้นะคะใช่ไหมคะพอเราไม่ได้ทานคอลลาเจนในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายหรือร่างกายเพียงพอเนี่ย
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เส้นใยอิลาสตินมันก็จะไม่ค่อยมี คราวนี้ปุ๊บกระดูกชนกับกระดูกมันก็เสียดสีนึกออกไหมคะ
อืม
มันก็จะเจ็บ
แทนที่จะยืดหยุ่นได้อันนี้ก็จะเหมือนแข็ง
อ่า ถูกต้องคอลลาเจนก็จริงๆแล้วมันก็ จะเปรียบเทียบเหมือนเหล็ก
ๆค่ะ
เหล็กที่ต้องคอยดามบ้านเอาไว้อะค่ะ
อ
ใช่เป็นืโครงสร้าง
ม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีเส้นใยคอลลาเจนจะเป็นเหมือนเส้น3เส้นที่พันเป็นเกลียวกันอยู่ ความแข็งแรงของ3เส้นนี้เชื่อไหมคะว่าแข็งแรงมากกว่าเหล็กด้วยซ้ำถูกต้องเพราะฉะนั้นมันจำเป็นกับร่างกายมากๆ
โอ้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคอลลาเจนไม่ทำงานคู่กับแคลเซียมเนี่ยผลดีก็จะไม่เป็น 100%เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆ
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะก็คนเข้ามาดื่มคอลลาเจนกันเยอะมากๆคอลลาเจนเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นการรักษา
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เป็น สิ่งที่จะทำให้คือเราอย่าเพิ่งไปยึดเหนี่ยวว่าเฮ้ยมันจะต้องทำให้ขาวนะมันจะต้องทำให้แบบดีแบบ มันไม่ใช่ยาที่มาให้คุณกินหรือว่าฉีด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้ คอลลาเจนมันจะแบ่งจำแนกเป็นในเรื่องของมีครีมด้วยนะคะ มีการฉีด
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการทาน
ใช่หลายคนเลยสับสนตรงนี้นะคะว่าตกลงคอลลาเจนเนี่ยมีกี่ประเภทยังไงค่ะ
อ่าฮะ อะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยค่ะในเรื่องของการทาเนี่ยนะคือต้องบอกก่อนว่าอนูของคอลลาเจนอ่ะมันหนาแล้วมันก็ใหญ่ ในการทาเนี่ยจริงๆในเรื่องของการใช้จะเอามาใช้กันน้อยมาก
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วส่วนมากจะเป็นฉีดแล้วก็ดื่ม ก็คือเป็นรูปแบบของชงดื่มนะคะ
อืม ค่ะ
ในรูปแบบของชงดื่มเนี่ยคือจะเห็นผลดีที่สุด
ค่ะ
นะคะอีกอย่างหนึ่งคือแต่ว่าฉีดเนี่ยมันในเรื่องของความเจ็บแล้วก็น่ากลัวถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็อันตรายค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ในเรื่องของการรับประทานนะคะก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะแยะมากมายเลยอยากจะให้คุณนุ่นนะคะช่วยแนะนำคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับการเลือกคอลลาเจนในการนำมารับประทานนะคะ
อือฮึ เยอะใช่ คือจะบอกว่าในเรื่องของการเลือกคอลลาเจนในการรับประทานหรือว่า เลือกอะไรก็ได้ที่มันเป็นของกินนี่มันสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าหนึ่ง
เข้าสู่ร่างกายโดยตรง
ของกินมันไม่ใช่เสื้อผ้าที่เราจะเลือกเสื้อผ้าตลาดนัดฉันก็ใส่ได้เก๋แล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือของกินเนี่ยเราต้องเลือกให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีที่สุด
ค่ะ
ดีที่สุดนั่นหมายความว่า เราจะเห็นว่าคอลลาเจนมีเยอะมากมีประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นใช่ไหมคะเอ๊ะแต่ละประเทศมันเป็นยังไงคือจริงๆคอลลาเจนแต่ละประเทศมันก็ดีหมดค่ะแต่ว่าในเรื่องของผงในเรื่องของเกล็ดอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันนะคะ
ค่ะ อืม
เรายิ่งเลือกคอลลาเจนที่มีการละลายง่ายคือการละลายง่ายก็คือว่าเวลาเราเข้าไปสู่ในระบบลำไส้แล้วเนี่ยเวลางานละลายง่ายในการดูดซึมในร่างกายจะดีขึ้นจะดีกว่า
ค่ะ อ๋อถ้าเกิดละลายยากเนี่ยการดูดซึมก็จะช้าด้วย
เช่นอย่างเม็ด
ค่ะ
เราทานจริงๆแล้วถ้าเกิดลองเปรียบเทียบเวลาเรากินคอลลาเจนเม็ดกับคอลลาเจนผงชงดื่มเนี่ยแตกต่างกันนะคะเพราะว่าการดูดซึมของร่างกายในแบบเม็ดเนี่ยมันจะยากกว่าการดูดซึมที่ชงแล้วก็ทานชงแล้วก็ทานไปการดูดซึมใน 90% เลย
อืม
นะคะ หนึ่งก็คือว่าครั้งแรกที่เราเวลาดื่มไปเนี่ยขอให้ทุกท่านถ้าเกิดว่าตอนนี้มีคอลลาเจนอยู่ที่บ้านอยู่แล้วหรือกำลังคิดว่า
ค่ะ
เราเป็นบุคคลหนึ่งที่อยากมีใบหน้าที่ขาวใสผิวที่ขาวใสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องริ้วรอยนะคะเรื่องฝ้ากระเนี่ยจะช่วยบรรเทาลงได้มากเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากให้ท่านน่ะลองไปดูว่าเอ๊ะไอ้ที่บ้านเนี่ยคอลลาเจนเราเป็นยังไง
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเอาให้เห็นภาพเลย
จะมีการ
นะคะ
แบบแนะนำวิธีการทดลองด้วยค่ะ
ใช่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 ยังไงเดี๋ยวไปดูในการทดลองแต่บอกขั้นต้นไว้ก่อนว่าคอลลาเจนถ้าดีคุณเอาน้ำใส่แก้วมาปั๊บนะคะ
ค่ะ
คุณเอาคอลลาเจนตักใส่แก้วไปมันจะต้องละลายไปเลยแทบไม่ต้องคนเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ถูกต้อง
อ๋อถ้าเกิดคนนี้แสดงว่าถ้าแบบเหมือนเวลาเราคล้ายๆนมผงเด็กจะเป็นตะกอนเป็นอย่างนั้นคือเป็นคอลลาเจนที่ไม่ค่อยมีเกรดเท่าไร
คือ ก็คือจะบอกก่อนว่าคอลลาเจนมันจะมีหลายเกรดมากคือถ้าเกิดเราใส่แก้วไปแล้วก็ทิ้งไปแป๊บเดียวคอลลาเจนค่อยๆสลายไปเองนะคะแค่ช้อนกลิ้งเดียวเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งคอลลาเจนที่ดีก็คือจะมีสีที่เป็นสีขาวใสด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะคะตรงนี้ก็
ก็เปรียบกับน้ำเหมือนร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้องแต่แน่นอนค่ะว่าคอลลาเจนมันก็ต้องมีกลิ่นนิดนึงกลิ่นในเรื่องของกลิ่นปลาเพราะว่าคอลลาเจนของเราเนี่ยคือในส่วนใหญ่ก็จะเป็นเก็บปลาเป็นเกล็ดปลาดีที่สุดมันก็จะมีปลาน้ำลึกปลาน้ำตื้นปลาน้ำมีหลายเกรดมากๆนะคะคือจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดได้มาจากปลาน้ำลึกมันก็จะในเรื่องของบริสุทธิ์นั่นเองนะคะสารต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีค่ะ
ค่ะ สกัดมาจากปลา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นดังนั้นในเรื่องของกลิ่นนะคะก็เกี่ยวกับว่ากลิ่นธรรมชาติของปลาเป็นยังไงคอลลาเจนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่ากลิ่นคาวเหมือนอย่างนั้นแต่ว่าในความรู้สึกก็คือจะมีกลิ่นของ
อ่าฮะ จะบอกว่า
มาจากทะเลนิดนึง
ใช่นุ่นก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ
ค่ะ
อย่างเวลาเราทานยาทานสมุนไพรแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะต้องมีกลิ่นของมันอยู่แล้วนิดนึงแต่จะได้บอกว่ากลิ่นปลาตรงนี้คือถ้าเกิดเป็นเกรด
ธรรมชาติของเขาค่ะ
A มันจะได้กลิ่นน้อยมากเตะจมูกน้อยมากซึ่งตัวนี้เราสามารถไปชงกินกับอะไรก็ได้ถ้าเป็นคอลลาเจน
อืม อืม
pure เอ๊ะทำไมคอลลาเจน pure มันดีกว่าคอลลาเจนที่ต้องเอาผสมนู่นผสมนี่เข้าไปเพราะว่า1ถ้าเกิดว่าเราต้องไปหาอาหารที่ทานกับคอลลาเจนคือเราต้องทานปริมาณมากถึงจะครบกับที่ร่างกายต้องการแต่ว่าเราจะไม่ได้คอลลาเจน pure ๆแน่ๆเพราะ1เราจะต้องได้น้ำตาล
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะเราต้องได้น้ำตาลได้ไขมันเข้ามาใช่แต่ตรงนั้นอะเราทานอาหารให้ครบ5หมู่ปุ๊บแล้วเราใช้ตัวนี้เสริมเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแล้วเราก็สามารถชงกับอะไรก็ได้คอลลาเจน pure ตัวนี้เราก็โอเคละ
อืม
คุณนุ่นบอกว่า1ช้อน1ช้อนชาพูนๆเนี่ยก็คือเท่ากับ10กรัมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะวันนึงเราอาจจะทานสัก6กรัมก็ได้แต่ถ้าเกิดทานมากไปถามว่ามีอันตรายไหมไม่มีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เป็นการเสริมสร้างอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายรับมากเกินไปก็จะไม่มีการตกค้างมันก็จะถูกขับออกไปเท่านั้นเองเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยก็รับได้10กรัมอย่างที่นุ่นบอก
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถชงกับน้ำผลไม้ได้นะคะนมได้กาแฟได้โกโก้ได้โอวัลตินทุกอย่างชาเขียวได้เหมือนกันหมดแล้วแต่สิ่งที่เราต้องการค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือ แล้วแต่ว่าความถนัดนะคะในเรื่องของการหาเครื่องดื่มมาดูแลในสุขภาพนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่สนใจนะคะอยากจะปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับคอลลาเจนอย่างเงี้ยค่ะคุณนุ่นมีช่องทางการติดต่อไหมคะ
อ๋อ ก็สามารถโทรไปเบอร์ใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากปรึกษาว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังคิดหาคอลลาเจนที่จะซื้อมาทานอยู่ควรจะซื้อลักษณะแบบไหนประเทศไหนดี
ค่ะ
หรือว่าเราจะเลือกเป็นคอลลาเจนแบบเกรดแบบไหนถึงจะโอเคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบชงแบบดื่มแบบเม็ดแบบ
ค่ะ ค่ะ
จะหรือจะไปฉีดดีอะไรก็สามารถ
ค่ะสามารถโทรมาปรึกษาได้
ปรึกษาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังจะหาตัวสิ่งใหม่ๆที่เราคิดว่าจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยดีขึ้น แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีคู่มือสักเล่มนึงที่ให้คำปรึกษาคุณได้ก็คิดว่าน่าจะดีที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะรวมไปถึงกับการทดลองนะคะที่คุณนุ่นได้ฝากไว้ให้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอาจจะมีคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะอยากจะรู้จริงๆว่าคอลลาเจนที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถนำมาดูแลร่างกายได้หรือเปล่าก็อย่าลืมนะคะกับวิธีที่เราได้แนะนำไว้ค่ะวันนี้นะคะแคนดี้ก็ต้องขอบคุณคุณนุ่นนะคะที่มาแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆรวมไปถึงคำแนะนำแล้วก็ช่องทางการติดต่อมากๆเลยละค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนข้อมูลดีๆโดย Bella Colla คอลลาเจน